จากกรณีสถานการณ์การสู้รบในยูเครนโดยกองทัพรัสเซียได้มีการบุกยึดเมืองหลายแห่งพร้อมกับมีการทำลายอาวุธยุทโธปกรณ์ของชาติตะวันตกที่ส่งมาให้ยูเครนพังเป็นจำนวนมากในขณะที่ฝ่ายสหรัฐและชาตินาโตก็ยังคงมีการส่งอาวุธให้ยูเครนอย่างต่อเนื่องต่อมาเมื่อวานนี้วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางเพจ World Update ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีรัสเซียจ่อชิงแหล่งแร่ไทเทเนียมในยูเครนเพื่อนำมาผลิตอาวุธใหญ่ได้บอกว่าที่ใดมีทรัพยากรมากที่นั่นมีสงครามคือคอนเซปต์ของฝ่ายระเบียบโลกเก่าขั้วเดียวมาตลอดการที่สหรัฐและนาโต้ทำสงครามโดยตรงกับรัสเซียโดยใช้ยูเครนเป็นฉากหน้านอกจากต้องการจะทำให้รัสเซียที่มีทรัพยากรมากล้นอ่อนแอจนแตกสลายให้เป็นประเทศเล็กเพื่อแย่งชิงทรัพยากรมาเป็นของชาวตะวันตกแล้ว นิตยสาร Newsweek ยังระบุว่าสหรัฐทำสงครามในยูเครนเพื่อแย่งชิงแร่ไทเทเนียมเพราะยูเครนเป็นหนึ่งในห้าประเทศของโลกผู้ผลิตแร่ไทเทเนียมเข้มข้นหากยูเครนชนะสหรัฐและนาโตจะได้ประโยชน์มหาศาลในการทำเหมืองแร่ไทเทเนียมแร่ชนิดนี้เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารขั้นสูงในชาติตะวันตกสหรัฐจึงน้ำลายสออย่างเปิดเผยเหนือแหล่งแร่ไทเทเนียมที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์เป็นเหมืองจำนวนมากของยูเครนใต้ดินของยูเครนมีความมั่นคงทางแร่ธาตุจำนวนมหาศาลเป็นแหล่ง supply แร่ไทเทเนียมให้กับสหรัฐและนาโตที่พวกเขาต้องการในการสร้างเครื่องบินรบเรือรบรถถังขีปนาวุธพิสัยไกลและอาวุธอื่นๆที่จำเป็นในการเผชิญหน้ากับรัสเซียและจีนมีแร่ rare earth เป็นของตนเองอันดับต้นของโลกชาติใดครองแร่ไทเทเนียมยูเรเนียมจะเป็นมหาอำนาจทางอาวุธชาติใดครองแร่ rare earth อื่นก็จะเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ ยูเครนมีแหล่งแร่ธาตุ rare earth หายากจำนวนมากจึงดึงดูดให้ชาวตะวันตกมาทำสงครามกับรัสเซียเพื่อช่วงชิงแร่ไทเทเนียมสหรัฐหวังว่าแร่ชนิดนี้จะสามารถเพิ่มการผลิตเครื่องบินขายสามารถผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ขายได้มากขึ้น ก่อนที่จะเกิดสงครามรัสเซียเป็นหนึ่งในซัพพลายเออร์แร่หลักแก่สหรัฐที่ต้องพึ่งพาการนำเข้าแร่เหล็กมากกว่า เก้าสิ สิบเปอร์เซ็นต์ และสหรัฐไม่มีสต็อกสำรองแร่ไทเทเนียมไว้ในคลังผลิตอาวุธของตน ปัจจุบันสหรัฐต้องเผชิญกับการต่อสู้ที่ยากเย็นแสนเข็ญต่อการครอบครองธาตุหายากเหล่านี้ของจีน แม้แต่เครื่องบินรบเทพ เอฟ สามสิบห้า ที่แพ้นก ก็ยังต้องก้มหน้ายอมอาย พึ่งพาแร่หายากจากจีน ทำให้สหรัฐปวดใจมาก จึงส่องหาและต้องการใช้ทรัพยากรมหาศาล แร่ไทเทเนียม และแร่ธาตุอื่นๆในยูเครน เพราะเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในโลกที่สามารถผลิตแร่ไทเทเนียมในปริมาณมหาศาลที่เป็นพื้นฐานของโลหะ ปัจจุบันจีน ญี่ปุ่น รัสเซีย ซาอุดิอาระเบีย คาซัคสถาน อินเดีย มีอุตสาหกรรมผลิตแร่ไทเทเนียมหลายร้อยตัน แต่สหรัฐและชาติตะวันตกกระหายหิวแร่นี้ในปริมาณมากขึ้น หลายพันหรือหลายหมื่นตัน เพื่อปรนเปรอความต้องการการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ขาย แร่ไทเทเนียม ปริมาณมหาศาลยังจำเป็นสำหรับการผลิตเครื่องบินพาณิชย์ ขาเทียม สีบางประเภท เครื่องมือผ่าตัด อุปกรณ์โทรคมนาคมและอื่นๆ ดังนั้นชาติตะวันตกจึงต้องการดินแดนของยูเครนเป็นอาณานิคมทรัพยากรของพวกตน เพราะแร่ไทเทเนียมและลิเธียมจะเป็นที่ต้องการอย่างมากขึ้นในอนาคต ยูเครนจึงทำให้ชาติตะวันตกน้ำลายสอในโอกาสทางธุรกิจแร่ที่ไม่ใช่ supply ให้แค่สหภาพยุโรปเท่านั้น แต่ยังรวมถึงทั้งโลกด้วย แต่หากรัสเซียได้ควบคุมทรัพยากรเชิงกลยุทธ์เหล่านี้ไป จะส่งเสริมอิทธิพลร่วมกับจีนต่อชาติทั่วโลกในการจัดระเบียบโลกใหม่หลายขั้ว ยุโรปจึงพยายามทำสัญญาระยะยาวกับยูเครน เพื่อสร้างรากฐานทางวัตถุดิบแร่ที่ยั่งยืน ทั้งในแง่ของการผลิตอาวุธขายและเศรษฐกิจ โดยแร่ไทเทเนียมเป็นเพียงหนึ่งในทรัพยากรหลายสิบชนิดที่ยูเครนมีอยู่ใต้ดินอย่างล้นเหลือ นอกจากนี้พื้นที่ยูเครนยังจัดว่าเป็นทุ่งเชอร์โนเซมหรือว่าดินดำ อันกว้างใหญ่ไพศาลเป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่มีความอุดมสมบูรณ์สูง ซึ่งอุดมไปด้วยสารประกอบฮิวมัส ฟอสฟอรัส และแอมโมเนีย รวมถึงโลหะอื่นๆ เช่น แร่เหล็ก ถ่านหิน และยูเรเนียม ปลายปีก่อน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองทุน Hedge Fund ยักษ์ใหญ่ของสหรัฐ ได้มีการลงนามกับรัฐบาลยูเครน เพื่อเป็นที่ปรึกษาในการฟื้นฟูประเทศหลังสงคราม ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนมีประวัติการทำธุรกิจมายาวนาน ร่วมกับกองทุน BlackRock นี้ กองทุนนี้ คือเจ้าหนี้สาธารณะรายใหญ่ที่สุดของยูเครน รองลงมาคือนักลงทุนต่างชาติตะวันตก ธนาคาร และสถาบันการเงินระดับโลก ทำให้ในปี สอง พันยี่สิบ รัฐสภาของยูเครนได้ออกกฎหมายขายพื้นที่การเกษตรที่อุดมด้วยเชอร์โนเซมเพื่อให้ชาวต่างชาติสามารถกว้านซื้อที่ดินเท่าไหร่ก็ได้ทันทีจากเดิมที่จะต้องเช่าที่ดินและเป็นเงื่อนไขที่สำคัญในการที่ชาติตะวันตกให้กู้เงินและอาวุธมาทำสงครามปัจจุบันกองทุน BlackRock เจ พี Morgan และ Goldman Sachs คือสปอนเซอร์เจ้าหนี้รายใหญ่ในสงครามยูเครนศูนย์อุตสาหกรรมทางทหารของสหรัฐก็คาดหวังจะทำธุรกิจขนาดใหญ่จากทรัพยากรยูเครนตั้งแต่อาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารไปจนถึงการก่อสร้างการสื่อสาร ไอที การเกษตรการขนส่งธนาคารการแพทย์และอื่นๆที่ดินทุกตารางนิ้วในยูเครนจึงถูกชาติตะวันตกจับจองหมดแล้วตามสัดส่วนหนี้ใครเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่มากที่สุดก็จะได้ทรัพยากรมากตามไปด้วยโปแลนด์จึงทุ่มอาวุธเพื่อหวังจองที่ดินทางแคว้นลวีฟตะวันตกของยูเครนส่วนสหรัฐอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนีจองภาคใต้และตะวันออกแต่ถูกรัสเซียชิงดินแดนไปแล้วกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และกำลังชิงดินแดนที่มีแร่แรเอิร์ธทุ่งเชโนเซมดินดำส่วนใหญ่ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวันสหรัฐและนาโต้แพ้สงครามในอัฟกานิสถานเสียเหมืองแร่แรเอิร์ธให้จีนไปแล้วจนหลังชนฝาขายวัตถุดิบผลิตอาวุธถ้าแพ้สงครามยูเครนอีกชาติตะวันตกจะถูกรัสเซียและจีนปิดล้อมตัด supply แทบไม่เหลือแหล่งแร่ในการผลิตอาวุธร้ายแรงเหลือแค่สวีเดนออสเตรเลียละตินอเมริกาแอฟริกาที่พอจะก่อสงครามแย่งชิงทรัพยากรแร่แรเอิร์ธเพียงเล็กน้อยเท่านั้นสหรัฐและนาโต้คงต้องผลิตอาวุธจากธนูไม้ขายแทนรถถังเครื่องบินและจรวดแน่นอน จากกรณีที่รัฐบาลสหรัฐประกาศเตรียมจะส่งรถถัง เอ็ม วัน เอ วัน Abrams จำนวน สามสิบเอ็ด คันให้แก่ยูเครนหลังจากที่เยอรมนีได้อนุมัติการส่งรถถังเลปเพิร์ดสอง นอกจากนี้สหรัฐจะส่งรถหุ้มเกราะ เอ็ม แปดสิบแปด จำนวน แปด คันเพื่อให้การสนับสนุนรถถัง เอ็ม วัน เอ วัน Abrams ดังกล่าวรวมทั้งรถหุ้มเกราะประเภทอื่นๆจำนวนมากกว่า ห้าร้อย คันเพื่อเพิ่มสมรรถนะในการสู้รบของยูเครนเมื่อวานนี้วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางเพจ World Update ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีที่สหรัฐได้ส่งระบบอาวุธเทพให้กับยูเครนแต่ถูกรัสเซียตามถล่มยับโดยบอกว่าในการทำสงครามระหว่างฝ่ายรุมนาโตและพันธมิตร สี่สิบ ชาตินั้นสหรัฐได้ให้ยูเครนกู้อาวุธเทพประธานขั้นสูง สอง ระบบเรดาร์คือ เอ เอ็น ที พี คิว สามสิบหก และ เอ เอ็น ที พี คิว สี่สิบแปด ตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า เรดาร์ เอ เอ็น ที พี คิว สามสิบหก มีจุดมุ่งหมายเพื่อระบุตำแหน่งการยิงของปืนใหญ่ของกองทัพรัสเซีย เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องและระบบปืนใหญ่อัตราจร ส่วนเรดาร์ เอ็น เอ ที พี คิว สี่สิบแปด หมุนลาดตระเวนแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อตรวจจับตำแหน่งปืนใหญ่และตรวจจับเป้าหมายการบินเพื่อสกัดกั้น รวมทั้งสนับสนุนการชี้เป้าจรวดเทพไฮมาสให้โจมตีโรงพยาบาล โรงเรียนที่อยู่อาศัยของพลเรือนอดีตชาวยูเครนแยกเอกราช เรดาร์สองชนิดนี้ประกอบกับเรดาร์ของยูเครนจะทำงานสอดประสานกัน สหรัฐคุยโวว่าอาวุธเทพของตนน่าสะพรึงกลัวไร้เทียมทานอย่างมาก สามารถล่องหนได้มานานกว่า หก เดือน เมื่อสัปดาห์ก่อนมีรายงานว่าเรดาร์นี้พังที่เขตเคอร์ซอนและโดเนส ล่าสุดกระทรวงกลาโหมรัสเซียยืนยันว่าได้ใช้กลอุบายทำให้อาวุธมหาเทพป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูง เอ เอ็น ที พี คิว สามสิบหก และ เอ เอ็น ที พี คิว สี่สิบแปด ของสหรัฐล้มกลถูกบังคับเปิดเผยตัวเองต่อตำแหน่งที่ตั้งพิกัดอำพรางของตัวเองใกล้กับเมืองเคอร์ซอนและเมืองโนโวเล็กซานดรอฟกาภายใต้แนวชายแดนของยูเครน โดยอาวุธมหาเทพสหรัฐดีใจหวังว่าจะเป็นผู้ชี้เป้าตอบโต้ขีปนาวุธรัสเซียเหล่านั้น กองทัพรัสเซียดีใจจึงปล่อยโดรนพีชีพลันเซตไปย้อนเกรดด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ส่งผลให้ระบบเรดาร์ต่อต้านอากาศยานเทพประธานสองระบบของสหรัฐพังยับซ่อมไม่ได้กลายเป็นเรือนเพาะชำปลูกสาระแหน่ไปในบัดดล กองทัพรัสเซียระบุว่าการสูญเสียเรดาร์มหาเทพ เอ เอ็น ที พี คิว สามสิบหก และ เอ เอ็น ที พี คิว สี่สิบแปด จะมีผลกระทบอย่างมากต่อประสิทธิภาพการโจมตีปืนใหญ่ของกองกำลังผสม โดยเฉพาะระบบจรวดไฮมาร์สสหรัฐที่ยังพอเหลือรอดจากตาบอดยิงสเปะสปะคาดว่ากองทัพรัสเซียใช้กลอุบายขีปนาวุธหลอกของเก่าสมัยโซเวียต เช่น เค เอช ห้าสิบห้า เอส เอ็ม ที่ไม่ติดหัวรบระเบิด และเครื่องบิน ซู สามสิบห้า เอส ที่ติดตั้งขีปนาวุธ เค เอช สามสิบเอ็ด ทำท่าจะยิงหลอกอาวุธเทพจากสหรัฐให้เผยตัว ที่ทางสหรัฐอ้างว่ารัสเซียมีการใช้วิธีการปล่อยขีปนาวุธอิสกันเดอร์คาลิเบอร์และจรวดหลายลำกล้องเพื่อล่อเรดาร์เทพให้เผยสัญญาณและตำแหน่ง จากนั้นรัสเซียก็เปิดตัวขีปนาวุธต่อต้านรังสีพิสัยไกล เค เอช สามสิบเอ็ด พี ดี อย่างรวดเร็ว เพื่อกำจัดเป้าหมายนั้น เป็นการพูดเกินจริงแก้เขิน เพราะขีปนาวุธอิสกันเดอร์เป็นอาวุธพิสัยใกล้แบบเคลื่อนที่ รัสเซียจะใช้สำหรับโจมตีทางยุทธวิธีระดับกองทหารระดับกองพลที่รวมตัวกันหลักพันให้ระเหยไปในคราวเดียวเท่านั้น ส่วนขีปนาวุธร่อนคาลิเบอร์ยิงจากเรือรบหรือเรือดำน้ำเพื่อโจมตีเป้าหมายที่มีมูลค่าสูงกว่าขีปนาวุธและขีปนาวุธร่อน เค เอช สามสิบเอ็ด เอ เค เอช สามสิบเอ็ด พี เอส เอ เอ็ม ระยะไกลและระยะกลางที่ออกแบบมาเพื่อทำลายเรดาร์เทพฝ่ายตรงข้ามในโหมด Active รัสเซียก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าเป็นอาวุธที่มีราคาสูงเก็บเอาไว้รอโจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตราคาหลายหมื่นล้านบาทจึงจะสมศักดิ์ศรีกันแค่เรดาร์มหาเทพ เอ เอ็น ที พี คิว สามสิบหก และ เอ เอ็น ที พี คิว สี่สิบแปด สหรัฐใช้โดรนพลีชีพแลนเซตราคาไม่กี่บาทก็เหลือเฟือแล้วไม่ต้องใช้อาวุธซับซ้อนใดอย่าว่าแต่เรดาร์มหาเทพสหรัฐตัวนี้เลยต่อให้ส่งระบบเทพแพทริออตมาก็ไม่รอดเหมือนกันสหรัฐหมดอนาคตเรดาร์เทพไปอีกสองแบรนด์แล้วต่อไปจะเสนอขายใครใครจะกล้าซื้อไปใช้เพราะตัวมันเองยังเอาตัวไม่รอดจากอาวุธราคาถูกรัสเซียแล้วจะไปปกป้องใครได้ล่าสุดระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน เอส สามร้อย ของกองทัพยูเครนในเมืองคาคีฟมันทำงานผิดปกติอีกแล้วแทนที่จะพุ่งขึ้นสกัดอาวุธรัสเซียแต่มันกลับพุ่งลงมาโจมตีอาคารที่พักอาศัยชั้นบนหลายร้อยห้องแต่มันกลับพุ่งลงมาโจมตีอาคารที่พักอาศัยชั้นบนหลายห้องพังยับไฟไหม้ได้รับความเสียหายมีเหยื่อเสียชีวิตและบาดเจ็บแล้วสามรายและนับครั้งไม่ถ้วนที่มันโจมตีที่พักชาวยูเครนด้วยกันเองสหรัฐและนาโตส่งอาวุธเทพมาติดลมสงครามยูเครนอีกเยอะๆเรือนเพาะชำปลูกสาระแหน่เพียบแน่นอน จากที่มีรายงานข่าวถึงการตั้งรางวัลนำจับให้กับทหารฝ่ายรัสเซียหากสามารถทำลายรถถังของเยอรมนีและสหรัฐได้ในยูเครนหากมีการส่งเข้ามาสู้กับกองทัพรัสเซียทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางบล็อกดิตถึงกรณีการส่งรถถังของชาติตะวันตกไว้หลายข้อความซึ่งก็มีข้อความที่ต่อเนื่องกันและน่าติดตามว่ารถถังเลปเพิร์ดสองของเยอรมนีเริ่มเดินทางมายูเครนแล้วจับตาให้ดีว่ารัสเซียจะกวาดล้างด้วยอะไรอาจจะเป็นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกจากมิกสามสิบเอ็ดครับนอกจากนี้ในวันเดียวกันดร.ประถมพงษ์ยังเปิดเผยถึงการส่งรถถังและการโจมตีรถถังของสหรัฐก่อนหน้านี้ด้วยว่าไม่รู้นาโตส่งรถถังเอบรามและเลปเพิร์ดมายูเครนทำไมเห็นคลิปที่เห็นก็คือรถถังเอบรามของอเมริกันซึ่งถูกจรวด เอ ที จี เอ็ม Conqueror ของรัสเซียยิงถล่มอย่างง่ายดายในอิรักอเมริกาจะเก่งก็ต่อเมื่อส่งรถถังนี้ไปรบกับประเทศที่ไม่มีจรวดต่อต้านรถถังของรัสเซียเท่านั้นปัจจุบันนี้รัสเซียผลิตจรวดต่อต้านรถถังที่ดีกว่านี้อีก เก้า เอ็ม หนึ่งร้อยสามสิบสาม Kornet แล้วรถถังเอบรามจะเหลืออะไรส่วนรถถังและเพิร์ดของเยอรมนีเมื่อดูคุณสมบัติแล้วก็แพ้รถถัง ที เก้าสิบ เอ็ม โปเรฟของรัสเซียที่ปรับปรุงใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระสุนหรือจรวดเจาะเกราะที่รัสเซียผลิตเหนือกว่าของเยอรมนีมากรัสเซียมีการตั้งฉายา ที เก้าสิบ เอ็ม ว่าโปลีฟเพราะมีกระสุนหรือจรวดเจาะเกราะรถถังฝ่ายตรงข้ามที่รัสเซียพัฒนาขึ้นมาใหม่นั่นเองพร้อมกันนั้นก็มีการพัฒนารอบนอกของรถถังให้ทนทานต่อการเจาะเกราะของจรวดข้าศึกด้วยประเมินดูแล้วรัสเซียมีหลายออปชั่นที่จะถล่มรถถังนาโต้ในยูเครนเละแน่ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ดร.ประถมพงษ์ยังได้มีการโพสต์ข้อความเผยแพร่ถึงข้อมูลการบุกโจมตีของกองทัพรัสเซียไว้อย่างน่าติดตามว่ากองทัพรัสเซียย้ำกองทัพยูเครนในภาคตะวันออกเละตอนที่รัสเซียถอยทัพในภาคตะวันออกได้มีการเตือนเอาไว้แล้วว่าอย่าส่งทหารไปติดกับดักรัสเซียขาเชียร์ยูเครนก็บอกว่ารัสเซียแพ้แล้วกล้ามกันไม่หยุดดร.ประถมพงศ์บอกว่ามองออกว่าคนพวกนี้ไม่เคยอ่านประวัติศาสตร์สหภาพโซเวียตรัสเซียการรบกับกองทัพนโปเลียนก็ดีการรบกับกองทัพเยอรมนีสมัยฮิตเลอร์ก็ดีรัสเซียใช้วิธีผ่อนไม่บุกตลอดแต่ใช้การถอยเป็นยุทธวิธีตอนนี้เป็นยังไงประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกแล้วพอเห็นกองทัพรัสเซียถอยตามยุทธวิธีกองทัพยูเครนก็บุกไล่ล่าอย่างเมามันดร.ประถมพงษ์ระบุว่าเคยบอกแล้วว่าสถานการณ์ไม่ต่างอะไรจากขงเบ้งใช้ยุทธวิธีล่าถอยเพื่อเผาทัพเฮฮูตุนของฝ่ายโจโฉที่เนินพกป๋องคือล่อให้มาติดกับกองทัพยูเครนไล่ล่ากองทัพรัสเซียจนเข้าไปลึกและกองทัพยูเครนที่ห่างไกลออกไปส่งกำลังมาช่วยหนุนลำบากตอนนี้กองทัพยูเครนกำลังโดนยำเละที่ภาคตะวันออกเพราะความโง่ของแม่ทัพนายกองยูเครนเองที่อ่านยุทธวิธีรัสเซียไม่ออกนั่นเองดูคลิปเอาเอง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อเมริกาท่าจะแย่หลังรัสเซียจับมืออิหร่านโค่นล้มดอลลาร์ตรึงตลาดน้ำมันรักษาผลประโยชน์ร่วมเรื่องนี้ดร.ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์ได้มีการรายงานไว้ในบล็อกดิตส่วนตัวว่าตอนนี้ธนาคารต่างๆของอิหร่านและรัสเซียได้เชื่อมโยงระบบจ่ายเงินเพื่อทำการค้าระหว่างกันโดยไม่ใช้เงินดอลลาร์เสร็จเรียบร้อยแล้วดอลลาร์ตายอย่างเขียดและโดนฌาปนกิจไปเรียบร้อยแล้วแม้ว่าอเมริกาจะมีการส่งเครือข่าย ซี ไอ เอ ไปจัดการประท้วงเพื่อล้มรัฐบาลอิหร่านในปัจจุบันอย่างไรอิหร่านก็เอาอยู่และจัดการระบบธนาคารเพื่อดำเนินการค้ากับรัสเซียโดยทิ้งเงินสกุลดอลลาร์ไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ธนาคารต่างๆของอิหร่านและรัสเซียได้เชื่อมโยงระบบจ่ายเงินเพื่อทำการค้าระหว่างกันโดยไม่ใช้เงินดอลลาร์เสร็จเรียบร้อยแล้วดอลลาร์ตายอย่างเขียดและโดนฌาปนกิจไปเรียบร้อยแล้วด้านสำนักข่าว อาร์ ที News รายงานเรื่องนี้ไว้เช่นกันตอนนี้ธนาคารต่างๆของอิหร่านและรัสเซียได้เชื่อมโยงระบบการจ่ายเงินเพื่อทำการค้าระหว่างกันโดยไม่ใช้เงินดอลลาร์เสร็จเรียบร้อยในฐานะผู้นำโดยพฤตินัยขององค์กรประเทศผู้ส่งออกน้ำมันโอเปกซาอุดีอาระเบียยังดูแคลนสหรัฐเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วเมื่อปฏิเสธที่จะเพิ่มการผลิตน้ำมันหลังจากการประชุมระหว่างเจ้าชายโมฮัมเหม็ดและประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐการเพิ่มขึ้นจะเป็นประโยชน์ต่อไบเดนในเวลาเดียวกันโดยการลดราคาก๊าซในสหรัฐอเมริกาก่อนการเลือกตั้งกลางเทอมในเดือนพฤศจิกายนและทำให้เศรษฐกิจรัสเซียอ่อนแอลงด้วยการลดรายได้จากการขายน้ำมันโอเปกและพันธมิตรกลุ่มประเทศต่างๆรวมทั้งรัสเซีย ซึ่งมีการใช้ชื่อองค์กรว่า Plus ตกลงกันในเดือนตุลาคมที่จะลดการผลิตลง สอง ล้านบาร์เรลต่อวัน ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่ทำให้ราคาคงที่เพื่อประโยชน์ของผู้ผลิต เนื่องจากมอสโกและริยาดต่างสนใจที่จะรักษาผลประโยชน์จากปิโตรเลียมของตน การจำกัดราคาน้ำมันของรัสเซียที่สหรัฐหนุนหลัง จึงถูกมองว่าในเมืองหลวงทั้งสองแห่งเป็นภัยคุกคามต่อรายได้ นอกจากนี้สมาชิกของโอเปกกังวลว่ามาตรการดังกล่าวอาจกลายเป็นราคาสูงสุดของโลกในอนาคต ซึ่งอาจทำลายเศรษฐกิจของพวกเขาได้ วอชิงตันตอบโต้การที่ซาอุดิอาระเบียปฏิเสธที่จะส่งเสริมการผลิต โดยขู่ว่าจะประเมินความสัมพันธ์ของตนกับริยาดใหม่อีกครั้งในแบบที่จงใจ สสจากพรรคเดโมแครตกดดันไบเดนให้ยุติการขายอาวุธให้ราชอาณาจักร เว้นแต่จะยกเลิกการลดการผลิตของกลุ่มโอเปกโดยกล่าวหาว่าซาอุดิอาระเบียสมรู้ร่วมคิดกับรัสเซีย
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น เก้า บทความ เก้า นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ หนึ่งพัน เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด หนึ่ง ตัว ในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม